สวัสดีครับพี่น้อง มามามา มื้อนี้ได้ แกงอ่อม แกงอ่อมปูนาพี่น้อง ปูนาโตใหญ่ๆเลยเห็นไหมนี่ แกงอ่อม ผมเล่นเป็นโตเลยเด้พี่น้อง แล้วก็ได้ปีกไก่ทอด ปีกไก่ทอด อันนี้ปลาร้าบองของพี่สาว พี่สาวคนสวยนั่นแหละเอามาแกมผัก มันมีหลายอย่างอยู่พี่น้องผักกาดขาวผัก สลัด ชีหอม กวางตุ้ง คะน้ามามาพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่า มาเด้อมาเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกล อยู่ไกลก็มากินนำกัน คันอยู่ไกลก็ ลำบากแน่เนาะพี่น้อง หาซื้อจัดเลยพี่น้อง มามา โอ้ยลืมหมดสอนมาตัวนี่ จังซี่ อืม อ่อมใส่ผักกะแยงพี่น้อง หอมผักกะแยงห่วยห่วย มัน น้องเห็นบ่ มันเหลืองเหลือง ลองลองท้ายข้างๆ หอมผักกะแยงพี่น้อง หอมผักกะแยงใส่กับมันปูคัก หอมห่วยห่วย แต่พวกเพลงเขาจะว่าได้ หอมผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมาเนาะ น้องมากวน อันนี้ก็ทอดเองนี่พี่น้องเบิ่งเฮ็ดเบิ่งนี่กัน ซื้อปูก็เจ้ามา โลนึง มาเฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดปรุงเสร็จยังร้อนๆอยู่ ปลาร้าบองพี่สาว เพิ่นฝากมาให้ ผักเนี่ยผักย่ายแล้วปลูกไว้พี่น้อง เดี๋ยวก็ขอบบุญขอบคุณยายเด้อ จะเอาผักฝากผักมาให้ กิน แล้วว่าเห็นผม กินรีวิวออกช่องแล้วเลยฝากมาแล้วปลูก แล้วปลูกเอง ยาย <coughs> มันบ่ค่อยงามใส่หรอกพี่น้องแต่ว่ามัน ปลอดภัยครับว่า แมงกินใบแล้วปลอดภัยครับ ปูนานี่มันยำในบ่ได้เพียง มันกรอบ บ่คือปูทะเล ปูทะเลมันแข็ง ยำยาก อืม ลืมถือสอนมาพี่น้องเอ้ย จะใหญ่เด้อ เบิ่งกามพี่น้อง กามปูนามีแต่กามใหญ่ๆ ปูมันใหญ่มันดีดี อืม มันปู ผู้ใดเคยกินแกงอ่อมอ่ะอ่อมปูพี่น้องสิฮู้เลย รสชาติเป็นแบบใด ผมบรรยายให้บ่ถูก มันจะว่าหอมแซ่บ มัน หอมผักอะไรนี่หอมผักกระแยง หอมดีเลยผักกระเนียงน้ำรับเลย ปูกับมันครับพี่น้อง แดดก็แห้งพี่น้องมือแดดจ้า เสียงเครื่องก็ดัง สร้างเสียงงาน ตัวใหญ่นะพี่น้องเอ้ยดูเบิ่ง เพื่อ โอ้โหตัวบักใหญ่เงินรถ จักใหญ่บ่ใหญ่แล้วพี่น้อง กิโลหนึ่งได้หาหกตัวเองเนี่ย เนี่ยก็ว่าตัวน้อยก็ประมาณนี้ ไม่ได้ซอสมากพี่น้อง อิ่มแล้วครับพี่น้องอิ่มแล้ว นี่ก็จะเก็บไว้อุ่นกินต่อ บ่เสียดอกพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง เมนูไอ้ แกงอ่อมปูนา กับทอดปีกไก่พี่น้องแจ่วกับผักปลาร้า สับ ปลาร้าสับเนาะ ของพี่สาวเพิ่นฝากมาให้ แล้วก็ผัก สดๆของยาย ยายเราฝากมาให้กินก็ขอบคุณขอบคุณยายหลายๆสาฝากมาให้กิน เราก็ปลูกแบบ น้ำบ่ค่อยมีพี่น้อง ปลูกธรรมชาติปลูกบ่ได้ฉีดฉีดยาบ่ได้ใส่ปุ๋ย มันก็ดีพี่น้องปลอดภัยจาก สารเคมีถึงมันสิบ่งามแต่ว่ามันก็มีวิตามินสูง สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้อง คันพี่น้องเบิ่งแล้วก็ อย่าลืมไปหา มาเฮ็ดกินพี่น้อง แซ่บคัก ใส่ แกงอ่อมใส่ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงผักอีฮีน แล้วแต่สิเอิ้นเนาะเอิ้นบ่คือกันแต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่ แต่ก็ฝากช่องแก่นกินชมไว้ นำแน่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนนะครับพี่น้อง แล้วก็ ฝากเวลาโฆษณาขึ้นก็ฝากเบิ่งให้แน่เด้อพี่น้องอย่ากดข้ามเด้อครับ ขันหักยังสงสารผม ได้ก็ ฝากไว้แค่นี้สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้อง สวัสดีครับ